วันนี้ผมมาถ่ายคลิปล้างตู้ปลานะครับ ปลาทองกับปลาคาร์ฟจักรพรรดิครับ ปลาส่วนใหญ่ก็ซื้อมาจากตลาดสวัสดิ์บุรีครับ ตัวละปลาคาร์ฟนี่ก็ตัวละ ตอนซื้อมาทีแรกก็ตัวละ40 บาทครับปลาคาร์ฟจักรพรรดิ ส่วนปลาทองก็ตัวละ60ที่ตลาดสวัสดิ์บุรีถือว่าปลาราคาถูกครับแต่มีให้เลือกน้อยแต่ราคาไม่แพง ตัวนี้ซื้อมาตัวละ20 บาท ครับจักรพรรดิ หัวสิงนี่ตัวละ100ครับ ในซื้อที่สมบัติบุรี ครับจักรพรรดินี่ตัวละ60ตัวละ40 บาทซื้อมาจากสมบัติบุรีเหมือนกันครับ ปลาทองไซส์นี้60แต่เลี้ยงมานานแล้วนะครับเลี้ยงมาปลาคาร์ฟจักรพรรดินี่ก็ เกือบ2 ปีแล้วครับ เลี้ยงในตู้ก็จะโตช้าหน่อย ก็ถ่ายน้ำครับก็จะถ่ายน้ำ ครึ่งตู้ครับ เดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำครับ น้ำใหม่ ถ่ายออกครึ่งนึงก็เหลือไปครึ่งนึงครับแล้วก็เติมน้ำใหม่เป็นน้ำประปาเลยครับ ครับอันนี้ถ่ายน้ำเสร็จแล้ว ตู้นี้เป็นขนาด48 นิ้วนะครับ ซื้อมาจากสวนจตุจักร ราคาก็ที่900ครับเป็นตู้เปล่าครับ ตู้เปล่าไม่มีกอง ครับจักรพรรดิอันนี้ซื้อไซส์นี้ซื้อมาเมื่อก่อน2 ปีเกือบ2 ปีครับก็คือไซส์นี้ตัวละ40 บาท นี่ซื้อมาที่20 บาท จักรพรรดิสีส้มนี่ก็20 บาทครับ ปลาทองตัวนี้ก็ซื้อมา สวัสดีตัวละ60หัวสิงนี่สวัสดีครับซื้อมาตัวละ100 จักรพรรดิก็มีตัวเดียวครับตัวนี้แพลตินัมที่แพงกว่าเขาก็คือตัวละ100น้ำที่ผมใช้ถ่ายก็เป็นน้ำประปานะครับ ไม่มีแท้งกรองเลยนะประปาตรงๆเลยแต่ว่าผมถ่ายน้ำปลาก็คือว่า ถ่าย น้ำเก่าออกครึ่งตู้แล้วก็น้ำประปาใส่ครึ่งตู้ครับ แล้วก็ใส่น้ำยาลดคลอรีนนะครับ ที่ร้านขายปลาเขาจะมีขายอยู่ครับ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่ย้ายออกย้ายเข้าไม่ไหวครับ ก็ถ้าซื้อปลาครับแนะนำก็คืออย่างสวนจตุจักรก็มีเยอะครับมีให้เลือกเยอะและมีหลายราคา แต่ราคาก็จะสูงหน่อย แต่สมบัติบุรีนี่ก็คือว่ามีน้อยแต่ว่าราคาก็ถูกดีครับ แต่มีให้เลือกน้อย ที่สนามหลวง2ก็มีเยอะครับราคา ก็ถูกกว่าสวนจตุจักรครับ แต่ผมก็ไปหมดทั้ง3ที่ครับและ คือว่าอยากได้ก็ ไปทั้ง3ที่เลยครับ มีกระถางน้ำปลา2ตู้ครับ มีตู้หนึ่งตู้ไม้น้ำ นี่ครับตู้ไม้น้ำตู้หนึ่ง นี่ผมเลี้ยงไว้ในห้องครับ2ตู้ ตู้นี้เคยทำคลิปไปแล้ว อ๋อก็มีข้อแนะนำครับซื้อปลาคาร์ฟจักรพรรดิครับ ถ้าตัวยังเล็กอะไม่ควรเลือกที่ว่าที่เป็นหางยาวครับ เพราะว่าเหมือนปลามันโตช้ากว่าครับถ้าจักรพรรดิก็คือ ถ้าหางเขายังสั้นอยู่เขายังโตได้เยอะครับ โตไวด้วย เพราะว่าหางนี่มันจะ ยาวตามอายุปลาครับ เลี้ยงในตู้ก็ควรจะเป็นตู้ใหญ่หน่อยครับคาร์ฟจักรพรรดิ อ๋อให้ลืมดูระบบกรองนะครับกรองผมเป็นกรองลอย อย่างนี้โมเอาครับ อันนี้ก็คือไปซื้อกระถาง ที่ร้านทุกอย่าง20มาแล้วก็เอามา เจาะรูด้านล่างมืด ครับ เจาะรูด้านล่างครับ เราจะขายกันเราเอาใยแก้ววาง พอปั๊มดูดขึ้นมามันก็จะกรอง กรองเสร็จก็น้ำก็ไหลลงข้างล่างครับ มันปลามันตัวใหญ่ครับมันขี้เยอะต้องทำแบบนี้ ก็ผมก็ถ่ายน้ำก็2 เดือน 3 เดือนถ่ายนะครับ แต่ว่าน้ำมันจะลดก็เติมน้ำเอาแต่ถ้าไม่อยากถ่ายบ่อยๆก็คือ ก็เอาแผ่นกรองเลยครับ เอาใยแก้วนี้ ถอดแล้วไปล้างถอดแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เลยก็ได้ครับ มันก็จะใช้ได้เหมือนเดิม น้ำตัวปลาก็จะเหลืองๆหน่อยแต่ว่ามันก็ใช้ได้ครับถ้าเราไม่มีเวลาถ่ายน้ำ ส่วนพื้นก็เป็นผมเอาหญ้าเทียมใส่ครับแต่ว่า ตะไคร่น้ำจับ ก็ออกสีดำๆ ครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ